ฮีตสิบสอง คองสิบสี่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติพันธุ์ลาว ซึ่งร่วมถึงชาวลาวอีสานที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมแสดงถึงความเป็นชาติเก่าแก่และเจริญรุ่งเรืองมานาน เป็นเอกลักษณ์ของชาติและท้องถิ่น และมีส่วนช่วยให้ชาติดำรงความเป็นชาติของตนอยู่ตลอดไป ฮีตสิบสอง มาจากคำสองคำได้แก่ ฮีตคือคำว่าจารีต ซึ่งหมายถึงความประพฤติ ธรรมเนียมประเพณีความประพฤติที่ดี และ สิบสอง หมายถึง สิบสอง เดือน ดังนั้นฮีตสิบสอง จึงหมายถึงประเพณีที่ชาวลาวในภาคอีสาน และประเทศลาวปฏิบัติการมาในโอกาสต่างๆ ทั้ง สิบสอง เดือนของแต่ละปี เป็นการผสมผสานพิธีกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องผีและพิธีกรรมทางการเกษตรเข้ากับพิธีกรรมทางพุทธศาสนา หนึ่ง นักปราชญ์โบราณได้วางฮีตสิบสองไว้ดังนี้ เดือนอ้ายบุญเข้ากรรม เดือนยี่บุญคูณลาน เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญพระเวท เดือนห้าบุญสงกรานต์ เดือนหกบุญบั้งไฟ เดือนเจ็ดบุญสำหะ เดือนแปดบุญเข้าพรรษา เดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน เดือนสิบบุญข้าวสาก เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา เดือนสิบสองบุญกฐิน คองสิบสี่เป็นคำและข้อปฏิบัติคู่กับฮีตสิบสอง คองหมายถึงแนวทาง หรือคันลอง ซึ่งหมายถึงธรรมเนียมประเพณีหรือแนวทางและ สิบสี่ หมายถึงข้อวัดหรือแนวทางปฏิบัติ สิบสี่ ข้อ ดังนั้นคองสิบสี่จึงหมายถึง ข้อวัดหรือแนวทางที่ประชาชนทุกระดับ นับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ ผู้มีหน้าที่ปกครองบ้านเมือง พระสงฆ์ และคนธรรมดาสามัญพึงปฏิบัติ สิบสี่ ข้อ อาจสรุปได้หลายมุมมองดังนี้ เป็นหลักปฏิบัติกล่าวถึงครอบครัวในสังคมตลอดจนผู้ปกครองบ้านเมือง เป็นหลักปฏิบัติของพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมืองและหลักปฏิบัติของประชาชนต่อพระมหากษัตริย์ เป็นหลักปฏิบัติที่พระราชายึดถือปฏิบัติเน้นให้ประชาชนปฏิบัติตามจารีตประเพณีและคนในครอบครัวที่ปฏิบัติต่อกัน เป็นหลักปฏิบัติในการปกครองบ้านเมืองให้อยู่เป็นสุขตามจารีตประเพณี แต่ละข้อมีคำว่าฮีตนำหน้าด้วย ทำให้เกิดความสับสนกับฮีตสิบสอง แต่ละคองจะมี สิบสี่ ฮีตยกเว้นฮีตปีคลองเดือน จะมีเพียง สิบสอง ฮีต ซึ่งนั่นก็คือฮีตสิบสอง ที่กล่าวไว้แล้วข้างต้น คองประกอบด้วย ฮีตเจ้าคองขุน ฮีตเท้าคองเพีย ฮีตไพร่คองนาย ฮีตบ้านคองเมือง ฮีตปู่คองย่า ฮีตตาคองยาย ฮีตพ่อคองแม่ ฮีตไพร่คองเขย ฮีตป้าคองลุง ฮีตลูกคองหลาน ฮีตเฒ่าคองแก่ ฮีตปีคองเดือน ฮีตสิบสอง ฮีตเฮองนา ฮีตวัดคองสงฆ์